เอ้ยโดนครับโดน โดนแล้วครับ ครับ
Dripping like gold,
สู้ดีเหลือ เกิน
you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
ไอ้โดนครับโดนครับโดนครับ เอ้ยโอ้ย
Dripping like gold, you got me so wild.
โดนอีกแล้วครับ
I'm out of control.
วิ่งดีเหลือเกินที่นี่ ไฟมันสวยครับสวัสดีครับพบกับพงษาในช่อง PONGSA Channel อยู่แล้วครับ
I'm a queen, dripping like gold, you got me so wild.
วันนี้พงษาพามาประภาคารครับผม แหลมบาลีฮายมาตีหนอนยางครับตีหนอนอาจีครับผม ตีแคโรไลนา วันนี้ก็ มีผลงานกันแล้วครับผมได้กันหลายตัวแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับว่าจะมีผลงานอีกเยอะแค่ไหนครับมากันกับน้าๆหลายคนครับผม ด้านนู้นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูนะครับผม หมายแรกเช้าๆครับ
เมื่อวานรีบ
น้าวินโดนตัวแล้วครับผม
ก็ไม่รีบเอา
น้าฟงหวิงโดนตัวแล้ว เดี๋ยวเราหาดูตัวต่อครับ
ป๋าบอกฟัดเลยบอกอ๋อไม่เอาแล้วไม่ฟัดแล้ว
โอ้ใจเย็นแท้
ใจเย็นใจเย็นเหนื่อยแล้วบอกกูด้วย
เฮ้อ
เหนื่อยแล้วบอกด้วย
มันคืออะไรเออ
ใช่ มันจะได้สู้ถูกไง ไม่งั้นตัวมันจะหลุด
มาครับเรามาดูตัวของเรา
เมื่อวานหลุดตรงนั้นนะ ใกล้ๆเนี่ยเพราะเพราะสงสัยนี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่ แล้วทำไมดึงรอบถอยหลัง เปีย
อ่าจัดแล้วครับอยู่ครับอยู่ครับอยู่
ตัวใหญ่ดึงรอบถอยหลัง แล้วนะเป็ดรออะไร
วันนี้เอาเรียบร้อยครับมา
เข้าเลยนะ เอาเร็วขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับสาวเร็ว ครับ ประมาณนี้แหละครับ เร็วไปอีก นี่ประมาณนี้เลย ห้องหนูหน่อย ครับเบากว่าหนูนิดนึง
เบียร์ตัวแรกครับผมมาแล้วครับ ของเช้านี้ ไปครับดูตัวต่อไป ไอ้กัด เรียบร้อยครับผม อืมมันมันอยู่ตรงนี้
โอ้ว่า
<laughs> น้าวินจะไปไหนมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมันเสียงตั้งนานแล้วเราไม่รู้นั่นน่ะ ไม่รู้จัก
<laughs>
ข้างเลยน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีไม้นึงก่อน ตัวตามเปล่าลองดูดิ คงอยู่หน้าพงษาอะไรเชื่อผม สายอยู่ไหนตามอยู่นั่น
โอ้ย
เอ้ามันหลุดจะขึ้น
จะขึ้นฝั่งอยู่แล้วหลุด
เมื่อวานเลย
<laughs>
มันต่อตรงผมไม่จิกเมื่อกี้เนี่ย ปลาผม
เชฟโดนครับเชฟโดน ไม่ต้องหวานนะเชฟอัดเลย
ตกไหน
เอาอีกแต่คันแต่คันหมึกมันกัดมันสนุกนะครับ
ยังไง
คันหมึกมันกัดมันสนุกนะ
เออ วิ่งใหญ่เลยใช่ไหม
เชฟโดนนะครับเชฟ บอกว่าเชฟไม่เคยตก
ไม่มีชีวิตเหรอ วิ่งดีวิ่งดี
อุ้ยสวยสวย
ขับเลย ก็หล่นถูกที่ทำไมไม่กัดวะ ก็หล่นไม่ถูกที่นะแต่กลัวผมเนี่ย นั่นไง
นั่นกอมาก็กัดกอมาเฉยๆก็กัด
โอ้ ทำอะไรอยู่ เอาที่หลังดังกว่าใช่ไหม
เฮ้ย
มันอยู่หน้า
โดนอีกแล้ว
พงษาแน่เลยเนี่ย ตีไปหาพงษาแล้ว
รวบเลยครับตีรวบมาฝั่งนี้เลย
เอาไปขัดนั่น เฮ้ย
เอาเป็ดโดนนี่แล้วครับ
โอ้โห
อ้าวเชฟหลุดครับผม
เริ่มนิ่มนะไม่รอดใช่ไหม เอาทำไมผมไม่กัดอ่ะ ไหม น้อง
นั่นไง หลุด
ปล่อยว่าปล่อยรอบสู้มันดีกว่าเชื่อผมว่า
มันครับ
พงษา
ครับ
ตะกั่วก็ลงอาถรรพ์ก็หมานไอ้หนอนลงอาถรรพ์ก็หมานใช่ไหมแต่แต่ตัวเองยังไม่ได้เลยนะ
นั่นไง
ไอ้เราอะไม่ได้เลย
โดนแล้วครับโดนครับโดน
โดนแล้วโดนแล้ว เออเราก็พูดอยู่ว่าเอ๊ะ ไม่ไม่กัดวะกัด กัดนะแต่กัดของคนอื่นไม่กัดของเรา เอ้า
อ้าวเชฟก็โดนครับเชฟก็โดน
อะไรนะ แล้วเป็ดแล้วเป็ดกับผมต้อง เราต้องไปเคลียร์กันใหม่นะเรา ผมต้องหาใหม่
อ้าว
อยู่สองข้างไม่ได้เลยอ่ะ
เชฟหลุดครับเชฟหลุดครับจะพงษาอยู่ครับผม
ติดตะกั่วให้ผมเว้ย สุดท้ายใช้กี่กรัมวันนี้
สิบครับผม ใช้สิบกรัม
ผม สิบนะ
ของผมสิบ limited ครับ
เออใช่
<laughs> เดี๋ยวมาอีกครับเดี๋ยวมาอีกกัดอย่างนี้
มันกัดลึกเลย
กัดเลยครับปล่อยถึงพื้นเคาะมาครับ
อืม
แล้วตามมากัดไม่ไกลครับใกล้ๆนี่ครับ
ใช่ข้างปานเนี่ยมากัดก่อนละกัดลึกอ่ะ บางที ถึงกินเลย ที่ตลาดไปเจอไหม จะเป็ด ข่าวบ้าเหรอ มาแต่
เดี๋ยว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  แล้วแล้วสายผมมันไปอยู่ตรงไหนวะ
ขาดเหลือ
เดี๋ยวมันไปขาดอีท่าไหนวะมันไม่เหลือแค่นี้ <laughs>
ตีไปแล้วขาดเลยใช่ไหม
ไม่รู้ครับตีไปมันไปขาดอีท่าไหนก็กลับมา
สายหน้าหาย
เนี่ยมันขาดขาดติดนี่เลยครับติดตะกั่วเลย ผมโดนปลาสวนหรือเปล่า
เลยเรือมาแล้ว
<laughs> มาโดนครับต้องวินเดิน
โอ้ยหลุด อ๋อนึกว่าปลา โอ้ดึงใหญ่เลย
โหเกี่ยวกัน
เออนึกว่าปลา
ไอเรา
แต่มันก็รีบตีใหญ่
เกี่ยวกันเอง เดี๋ยวไม้นี้ก็จะย้ายกันแล้วครับผมย้ายไปประภาคาร เงียบครับเงียบ โดน โดนครับ
โดนก่อนกลับเว้ย
อะไรเรา
สี่แล้วนี่หว่า
เราเก็บเบ็ดบอกโดน
เขาเก็บเป็นบอกโดน
เขาจะถอดเบ็ดเสร็จ มันเข้าอีกแล้วเลย ถุงสุดท้ายตีตีเอาก่อนปลอดภัย เก็บแล้วไม่อยู่แล้ว เก็บแล้วไม่อยู่เลย
โอ้ย
มาเป็นสิบเลย
ไอเต่าเพียบเลย มาแล้วครับโอ้ไซส์สวย
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ยังไงเนี่ยโอ้ กัดอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่มีหลุดครับ
วันนั้น
หลุดแน่ๆใช่ไหม
อมมันไม่ได้กินไม่อม
อมเลยครับ
อมเลยนั่นแหละ
อืม
กลืนเลยลงคอเลยอ่ะ
มาแล้วแต่จะกัดไหม
น้ำวินโดนครับ
อ้าวหลุดหรือโดนไปโดนโดน
เลือด
หลุด
หวานเย็นไง <laughs> สายหวานเย็น <laughs> ไปครับกลับกัน
โอ้น้ำไม่สูง
ใช่เมื่อวานเมื่อวานน้ำสูงแบบนี้นะครับแต่ว่ามีคลื่นครับซัดตั้มตั้มผมจืนไม่ได้ผมต้องใส่รองเท้าบูทมาแล้วครับลุย
แต้มเดียวก็ได้คนละสองสามแต้มแล้วได้แต้มเดียว
<laughs>
แล้วเป็ดอ่อยเฉยๆผมรู้อยาอยา
จริงของผมต้องนับนับสาม
เออ
เรามาจากยินยอม แล้วก็ขึ้นมาบนเขาพระตำหนักเพื่อจะไปหมาย ประภาคารเราจะไปหมายประภาคารกันครับ ไปกันครับผม โคร ถึงแล้วครับหมายประภาคารของเรา สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้าง ยังเลย
สิบกว่าตัวมั่ง
ฮะ
สิบกว่าตัวมั่ง
ว่าผมไปผิดที่
แต่กัดห่างแล้ว
กัดห่างแล้ว
อืม
อืมกัดแต่เช้า คิดว่าตัวนี้มันจะกัดสายเหมือนเดิม
โอ้โหดูปลากระบอกนี่นะเก่ง
อือหือตัวโอ้โหเป็นฝูงเลย ปลากระบอกเยอะมากเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เขาเรียบกำแพงเลยนะเป็ด
ฮะ ตีเข้าข้างในครับ
เขาเรียบกำแพงครับ
มาก่อนเลยก่อนเลย หมดแล้ว
โอ้สวยมากเลยครับ แสง
เอาแล้วไปมันก็อยู่นี่เขามาทำไมไม่รู้
รู้อยู่
เจอหมายใหม่เหรอ
มันไม่กินมาพักนึงแล้วนะ ตีเข้าทางกำแพงครับ
โอ้โหน้ากัดคนเดียวเลย
เดียวเลยดิไม่มีใครแย่ง
นะ ผมจะมาแล้วเมื่อเช้านี่
ยิ่งกิ๊บเลยนะเช้าอ่ะ
แต่ว่าเออ
แล้วปลา ปลาดุอยู่นะ
เหรอ
วิ่งไล่กัดนะ
น้ำสวยนะ
แซ่บเช้าอ่ะ
เช้าแอบมาคนเดียวเลยผมเป็นคนห่วงเพื่อน
เอ้ย โดนครับโดน
เอา
ไม้แรกก็โดนเลยนะ
โดนแล้วครับ
อยู่ข้างนอกเหรอข้างฝา
ใช่ครับ นู่นครับเลย
สาโกงแล้ว
ขึ้นน้ำเลย
เออประจำ
จะร้องไห้เลย
เจ๊ไหน
อยู่ตรงไหนบ้างไหมเนี่ย
โอ้โห ไซส์สวยครับ <laughs> สู้ดีเหลือเกินฝั่งนี้
ริมเลยเหรอ ประมาณนี้ใช่ไหม
มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ
ยังไงก็กินออกไปหน่อยก็
<laughs>
กินหมดเลย
ฝั่งนี้ไซส์สวยครับ
ไอ้ตัวจ้ะ อ๋อไม่เป็นไรผมมาก่อน
ตลาดนัด ดูคึกคักมากอะ
วันวันวันหลังนี่มาพร้อมๆกันนี่หา เอ ที เค มาตัว
เฮ้ยโอ้กระบอกหางเลย
ก็บอก เยอะอะโอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยตัว พอๆแขนเลยเนี่ย
ผมเป็นปลาผมผมกลัวนะนี่ คนเยอะขนาดนี้ โอ้ยหลุด
เนี่ยผมก็ปลูกมาพอๆเท่าพี่
มากัด อะไรอยู่ใกล้ๆนี่
ใจอะไรขนาดนั้น
นวิน นวินโดนแล้วครับ
เฮ้ยไปสู้จังวะ
ปลากระบอกเปล่านวิน
ปากกระปังเป้าเปล่าเป้าเปล่า
สาย สายหวานเย็นด้วย ไหนภาษาบอกอะไรหวานเย็นเหรอ
<laughs>
ไม่รีบไม่รีบ
เปลี่ยนตัวนอนใหม่กันนอนเราไม่ดิ้นแล้ว
ว่าดีกดวะ เฮ้ย ว่าดีอันเกือบหัก
ฝนด้วย
สีขนสีขนกลม
เอาเข้าไป สวยงามมาแล้ว
ถ้าผมถ้าผมไม่ตามพี่มานี่ วันนี้พี่ผมก็ไม่เจอพี่ที่โน่นหรอก
ไอ้สวยกว่าลูกเลย
ไม่เป็นไรตกไปแล้วเช้า
อ้าวไฟโดน
ตามพี่มาเมื่อวาน
ไม่โดนหลุด
หลุดเหรอ
หลุดหลุด
ไม้แตกเลย
เหยื่อเราเป็นหนอนยางครับผม
พี่ไม้แตกเลย
ว่า
เป้าอ่ะ
ตะกั่วยังจมไม่ถึงพื้นเลยมันดึงตุ๊ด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 ไป
โอ้ร้อง
<laughs>
อ๊อกอ๊อกเลย
โดนเป้าครับนี่แหละเหยื่อขาดกระจายเพราะไอ้นี่แหละ
มาแล้วครับ
<laughs> โดนแล้วครับ สู้แล้วว่าตัวนี้ โอ้ว่าแล้ว สี่คนครับ สีเสียด <laughs>
ขายทุกอย่างเลยเหรอ่ะ
เฮ้ย
ที่มันขึ้นมาเนี่ย เจ็บปวดเป็นยังไง
สีเสียดครับ
เคยไปเจอที่บ้านอำเภอแม่งเป็นร้อย
ตอนแรกผมไม่รู้ผมได้มาผมกำเลยเพราะมันกลางข้างหลัง
บาก
เรียบร้อยครับเลือดซิบปวดด้วย โดนนี้แล้วครับ
โคตร
<laughs>
ตัวของอะไรนะครับ ตัวอะไรรอบนี้
โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้ครับ ไอเปียป่ะครับ ไอเปียครับ พา กัด
นี่ก็จุดกินไปเพราะน้ำกำลังเดินนะ
ตอนนี้น้ำลงกำลังลงครับกัดอีกรอบหนึ่ง ประกอบเบ็ดอีกรอบนึงครับ
อีกอยู่
<laughs> ประกอบเบ็ดรอบนึงครับ
ยังแปดโมงอยู่
<laughs> ประกอบเบ็ดอีกรอบนึง
ยังแปดโมงอยู่ เพราะเมื่อเช้าผมมาถึงน้ำหน้าตีปากมาก
โอ้โทษครับออกไกลไปหน่อยมาเนี่ย
ต่อ เวลา
โอ้โหไม้นี่หวังผลเลยเนี่ย
นี่เก่ง เฉียวนิดเดียวอ่ะ
โอ้ปลายเหรอครับ
จังหวะผมตีมันนักเก่งวัดพอดีเลยอ่ะปุ๊บพอดีโอ้โห
เมื่อวานเหมือนกันนี่ครับ
เมื่อวานก็เหมือนกันจังหวะตีองศาวัดพอดี
ครับ
เหนียวเลย
โอ้โหเมื่อกี้ใจหายมึบเลยอ่ะ
เสียงแบบเสียงยังแรกเลยว่ะร้องเลยนะ
ไม่นักเก่งก็ผมเลยเมื่อกี้อ่ะจะโดนอ่ะ
ผมว่าผมเหนียวกว่าครับคัน
ผมนี่แหละจะโดน
<laughs> คันผมเหนียวกว่า
จังหวะตีด้วยนักเก่งวัดมาพอดีเลยอ่ะ
โอ้ย
เปียตัวเบลอเลย
ไปดีวะ
ไซส์สวยครับ
เฮ้ยไม่สู้เลยวะ
หือ
มันยังไง
ยังไงครับ
มันยังไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรนะข้างเหลือง
อืม ล้าวแล้วมั้งนี่ครับน้าเป็ด
เดี๋ยวเลย
สองครั้งแล้วเนี่ย
ทำไมมันต้องจังหวะเดียวกันพอดีวะ
ตีพอดีเลยอ่ะ เดียวเดียวเฉียวนิดเดียวอ่ะ
คือคันผมไม่กลัวหรอครับ ปลายมันโซลิดแล้วเนี่ยกระแทก
เออปลายเป็นโซลิดไม่ปลาไม่ค่อยหลุดนะ
แต่คันน้าเป็ดนี่ครับล้าวไปทั้งยวง ครับผมวันนี้พงศักดิ์ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับผมกลับบ้านแล้วครับสายแล้วครับก็ ตอนนี้ เก้าโมงเช้าแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับพรุ่งนี้เอาใหม่ครับผมเดี๋ยวดูผลงานกันนะครับว่าทั้งหมดได้กี่ตัวนะนะเขาก็ได้กัน สี่ห้า ตัวพี่ๆคนเมื่อกี้ครับได้ไปสิบกว่าตัวครับผม เดี๋ยวดูของผลงานผมครับผม ผลงานเช้านี้ครับผม ก็พอได้ครับ ป <coughs> ลาอะไรนะลืมลืมชื่อเมื่อกี้ครับปลา สิบตัวกับปลาสีเสียดสิบตัวกับปลาสีเสียดครับผมโอเคครับ กลับแล้วครับผมใครชอบคลิปแนวตกหมึกตกปลาชายฝั่งแบบนี้ครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอลาแล้วครับผมสวัสดีครับ